ตอนที่หกสิบเตะทีเดียว โจชิงมองไปที่เหมาฉางเฟิงอย่างแปลกใจจากนั้นก็ปล่อยเสียงหัวเราะออกมาราวกับว่าได้เห็นเรื่องที่ตลกที่สุดข้าได้ยินถูกหรือเปล่าเด็กน้อยฉีส่วนขั้นที่ห้ากล้ามาท้าทายข้างั้นหรือ ระดับการบ่มเพาะอาจจะไม่สูง แต่ความกล้าเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลยเซินถูกูเหลือบมองเหมาฉางเฟิงและหัวเราะออกมาเบาๆฉินเหลียนซุนจ้งเหยียนและคนอื่นๆต่างพากันส่ายหน้าและถอนหายใจออกมาข้าเพิ่งพูดไปว่าเด็กตระกูลอู่นั้นหนักแน่น แต่คิดไม่ถึงเลยว่าเขาจะให้เด็กตระกูลเหมาออกไปสู้แทน เหมาฉางเฟิงผู้นี้ก็จริงๆเลยไม่รู้จักรายละเอียดศัตรูแต่กลับพุ่งเข้าชนแบบโง่ๆเหอ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้ระดับการบ่มเพาะของโจชิง แต่คาดว่าโจชิงและคนอื่นๆนั้นสามารถเอาชนะเหมาฉางเฟิงได้อย่างง่ายดายเห็นได้ชัดว่าระดับบ่มเพาะของเขานั้นจะต้องอยู่สูงกว่าขอบเขตฉีส่วนขั้นที่เจ็ด ขอบเขตฉีส่วนขั้นที่ห้าต่อสู้กับขอบเขตฉีส่วนที่เหนือกว่าขั้นที่เจ็ดช่างเป็นการกระทำที่ไม่ฉลาดเอาซะเลย เซินถูป้าหัวเราะหึ่ๆพลางหันไปถามโจซุนว่าน้องโจเจ้าลองเดาสิว่าเจ้าเด็กนั่นจะรับมือโจชิงได้นานแค่ไหน หากโจชิงเอาจริงข้าเดาว่าเด็กนั่นคงรับมือไม่ได้แม้แต่กระบวนท่าเดียวโจซุนส่ายหน้า ขอบเขตฉีส่วนขั้นที่แปดปะทะกับขอบเขตฉีส่วนขั้นที่ห้าเพียงแค่ระดับการบ่มเพาะก็แตกต่างกันแล้วจุดนี้โจชิงได้เปรียบเป็นอย่างมาก ยิ่งไปกว่านั้นโจชิงเองก็เป็นคนของตระกูลโจเขาไม่เพียงแต่จะมีทักษะที่แข็งแกร่งแต่ยังมีเคล็ดวิชาที่ไร้กาจอีกด้วยแม้จะสุ่มใช้เคล็ดวิชามาสักอันก็ทรงพลังจนน่าทึ่งนี่ยังไม่พูดถึงความแตกต่างของระดับการบ่มเพาะนะอันที่จริงแล้วต่อให้ทั้งสองคนอยู่ในระดับเดียวกันแต่โจซุนก็ไม่คิดว่าเหมาฉางเฟิงจะมีโอกาสชนะ โจยี่ยิ้มออกมาอย่างภาคภูมิใจแม้ว่าหลานชายข้าจะไม่เก่งเท่าเซินถูกู แต่ในหมู่รุ่นเยาว์ของตระกูลใหญ่สถานะของเขาก็ยังโดดเด่นมากอยู่ดีต่อให้เผชิญหน้ากับนักสู้ขอบเขตฉีส่วนขั้นที่เก้าทั่วไป ก็ยังสามารถรับมือได้หลายกระบวนท่าแม้แต่ท่านผู้เฒ่าเองก็ยังคาดหวังกับเขามากและฝึกฝนเขาให้กลายเป็นผู้สืบทอดของตระกูล เฉินยี่ยิ้มน้อยๆออกมาเจ้าเด็กนั่นท้าทายโจชิงนับว่าหาเรื่องใส่ตัวจริงๆเอาล่ะโจยี่เจ้าจับตาดูดีๆอย่าให้โจชิงฆ่าเด็กนั่นได้ล่ะเซินถูป้ามองไปที่เหมาฉางเฟิงและบอกกับโจยี่ที่อยู่ข้างๆยังไงซะอัจฉริยะระดับนี้ก็ไม่ควรตายแม้แต่คนเดียวถ้าหากตายด้วยน้ำมือของโจชิงคงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก อายุเพียง สิบแปดถึงสิบเก้า ปีแต่กลับมีระดับการบ่มเพาะอยู่ที่ขอบเขตฉีส่วนขั้นที่ห้าสูงสุดทอดสายตามองไปที่ไหนก็ยากที่จะเจออัจฉริยะแบบนี้ได้ แม้ว่าจะเทียบกับอูซินซินและหลินหมิงไม่ได้แต่ก็ใช่ว่าจะมองข้ามไปได้ นั่นโจซุนลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกระซิบออกมาว่าพี่เซินถูเด็กคนอื่นๆพวกท่านแบ่งกันเองได้แต่เด็กที่ชื่ออูโม่ยกให้ข้าได้หรือไม่ เมื่อได้ยินแบบนั้นเซินถูป้าก็แปลกใจเล็กน้อยอูโม่คนที่เหมือนเป็นหัวหน้าน่ารึกเขาจำได้ว่าเหมาฉางเฟิงเรียกอีกฝ่ายว่าโคพี่ใหญ่ U R S Q U O ดังนั้นก็น่าจะเป็นอู่โม่ที่โจซุนพูดถึง โจซุนพยักหน้าใช่เป็นเขานั่นแหละ อายุ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ปีไม่ห่างจากโจชิงมากนัก แต่ระดับการบ่มเพาะค่อนข้างต่ำกว่าโจชิง แต่ถึงอย่างนั้นก็นับได้ว่าเป็นอัจฉริยะคนหนึ่งเซินถูป้ามองอู่โม่ที่อยู่ห่างออกไปแต่เมื่อเทียบกับคนอื่นๆแล้ว ชายคนนี้แย่กว่ามาก ในสายตาของน้องโจเขามีดีอะไรกัน โจซุนหัวเราะแห้งๆออกมาก็ไม่มีอะไรคนอื่นๆถูกพวกท่านจองไว้แล้วแล้วจะให้ข้าเลือกใครได้อีกนอกจากเขา แน่นอนเขาไม่ยอมบอกเซินถูป้าว่านอกจากอูโม่จะเป็นอัจฉริยะในด้านการบ่มเพาะคนหนึ่งแล้วเขายังเป็นนักปรุงยาอัจฉริยะอีกด้วย นักปรุงยาหนึ่งดาวในวัย ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ปีแม้ว่าจะไม่ได้สุดยอดมากนักแต่ก็ยังหายากอยู่ดีถ้ารับอูโม่เข้าพันธมิตรร้อยสำนักได้มันจะส่งผลดีต่อเขามากสำนักต่างๆในเมืองจะพากันแห่แหนมาแย่งตัวอูโม่และโจซุนก็จะได้รับน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากพวกเขาก้อนโตอีกด้วย ได้อูโม่ผู้นี้ข้าจะยกให้เจ้าแล้วกันเซินถูป้ามองโจซุนอย่างเงียบๆครู่หนึ่งเมื่อเห็นแววตาที่ตึงเครียดของอีกฝ่ายเขาก็ยิ้มออกมา เขารู้ว่าโจซุนปิดบังบางอย่างเอาไว้แต่ตอนนี้พวกเขากำลังร่วมมือกันอยู่ ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องทำให้เรื่องมันยุ่งยาก โจซุนโล่งอกและขอบคุณอีกฝ่ายขอบคุณมากพี่เซินถู เซินถูป้าพูดกับคนอื่นๆเกี่ยวกับการแบ่งตัวอูโมอูซินซินและสิทธิ์ของสำนักคังเฉียงคนอื่นๆตั้งแต่ต้นจนจบเขาไม่ได้ถามความคิดเห็นของจางหยูเลยและไม่คิดจะถามความคิดเห็นของพวกอูโมอีกด้วย ในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่โจชิงยืดกล้ามเนื้อของตัวเองบนใบหน้าเผยรอยยิ้มออกมาเด็กน้อยในเมื่อเจ้ารนหาที่ตายงั้นข้าก็จะจัดการกับเจ้าเองตอนนี้เขาเหมือนกับสัตว์อสูรที่ดุร้ายแววตาแดงก่ำและเปี่ยมไปด้วยความกระหายเลือดไม่ต้องห่วงข้าไม่ฆ่าเจ้าทันทีหรอก แต่ข้าจะฉีกเนื้อเจ้าทีละนิดๆให้เจ้าได้ลิ้มรสความเจ็บปวดอันสวยงาม ตอนที่พูดอยู่นั้นโจชิงก็ปลดปล่อยลมปราณอันแข็งแกร่งออกมาในลมปราณแฝงไปด้วยความเหี้ยมโหดและความกระหายเลือด ขอบเขตฉีส่วนขั้นที่แปด